เคยทำคลิป preview กันไปแล้วรอบหนึ่งครับกับไลโอโคตรแย้ยักษ์เรื่องนี้ครับใครยังไม่เคยดูนะครับลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของพวกเราได้อย่างที่บอกไปครับนี่คือหนังไทยหนึ่งเรื่องที่ผมคาดหวังเอาไว้อยู่พอสมควรในแง่ของหนังฟอร์มยักษ์หนัง monster หนังสายหลักที่ทุ่มทุนสร้างทั้ง production แล้วก็ CG ครับทั้งหมดเนี่ยแสดงถึงความทะเยอทะยานของทีมสร้างที่ตั้งใจจะปั้นเจ้าแย้ตัวนี้ให้กลายเป็น title ใหญ่เป็นตัวแทนของ monster ไทยแต่ไลโอนั้นจะไปถึงจุดนั้นได้หรือไม่คลิปนี้มีคำตอบครับ เรื่องราวของไลโอนั้นเริ่มต้นตั้งแต่แรปเปอร์หนุ่มอย่างก้าวครับต้องมีเหตุผลให้เขากลับไปที่บ้านเกิดต่างจังหวัดสถานที่ที่ทั้งแห้งแล้งแล้วก็กันดารเมื่อเขาไปถึงชายหนุ่มก็ได้พบว่าสถานที่นั้นกำลังมีการจัดกิจกรรมขุดหาน้ำบาดาลเพื่อนำมาฟื้นฟูพื้นที่บริเวณนั้นใครที่หาน้ำพบก็จะได้รับเงินรางวัลมหาศาลเป็นรางวัลก้าวไม่รอช้าครับรวบรวมเพื่อนสนิททั้งหลายจัดตั้งทีมล่ารางวัลเฉพาะกิจนี้โดยทันทีโดยไม่ลังเลกับเรื่องเล่าของทุ่งตะวันแยงสถานที่ที่ใช้ในการจัดแข่งขันเลยแม้แต่นิดเดียวมันถูกเรียกว่าพื้นที่รกร้างต้องคำสาปมักได้ยินข่าวคราวว่าผู้คนหายสาบสูญบริเวณนั้นเสมอการแข่งขันครั้งนี้นั้นจะนำก้าวและคณะไปพบเจอกับความลับอะไรคมเขี้ยวแบบไหนกันแน่ที่รอพวกเขาอยู่ทั้งหมดติดตามได้ในไลโอโคตรแย้ยักษ์ครับ ต้องบอกว่าไลโอนั้นยังไม่ใช่หนัง monster ที่พวกเรารอคอยครับนี่คงจะเป็นคำพูดที่อธิบายความรู้สึกของพวกเราmheemovieหลังจากการดูหนังเรื่องนี้ได้ทั้งหมดครับ ใช่ครับมันเป็นหนังสัตว์ประหลาดที่มีความสนุกอยู่ไม่น้อยตัว CG เองก็ทำออกมาได้อย่างที่คุยเอาไว้อะไรที่เห็นในตัวอย่างเนี่ยไม่ได้หลอกเราเลยแม้แต่นิดเดียวแต่ทว่านอกจากตัวแย้นี้แล้วอีก part ของมันกลับทำออกมาได้อย่างจืดชืดทั้งแก่นเรื่องตัวละครหลักวิธีการเล่าหลายๆคนก็อาจจะแย้งผมนะครับว่าmheemovieก็เคยพูดเอาไว้เองหรือเปล่าว่าหนังสัตว์ประหลาดนั้นจะดีหรือจะแย่เนี่ยวัดกันที่สัตว์ประหลาดจะไปสน part คนทำไมซึ่งก็ใช่ครับแต่ว่านั่นเนี่ยผมมองถึงหนัง monster ในบริบทของปัจจุบันครับทุกคนสังเกตไหมครับทุกวันนี้เนี่ยหนัง monster เนี่ยมี monster เป็นแกนหลักครับไม่ว่าจะเป็นหนังแนวอสุรกายหรือสัตว์ประหลาดหรือแม้แต่ผีครับอะไรก็ได้ครับที่มี character หลักที่ต้องการจะสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้ชมเดี๋ยวนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยซ่อนเยอะแล้วครับต้นเรื่องมาก็โชว์ของเลยเพื่อจะได้ดึงความสนใจของคนดูให้ติดอยู่กับหนังแต่ดูเหมือนว่าไลโอจะไม่ได้มาในทางนี้ครับหนังเจ้าแย้เนี่ยจะมาแนวสัตว์ประหลาดโอซากุเขาจะค่อยๆเล่าแล้วก็จะยังไม่ได้โชว์ของมากเท่าไหร่เน้นไปที่การปูเรื่องราวของตัวละครหลักซะมากกว่าพอเป็นแบบนี้แล้วตัวละครหลักก็เลยสำคัญครับผมก็สงสัยเหมือนกันว่าพวกเขาเนี่ยจะซ่อนเจ้าตัวนี้เอาไว้ทำไมทั้งๆที่ trailer โปสเตอร์ก็มีให้เห็นแล้วว่ารูปร่างของมันนั้นเป็นยังไงดังนั้นความกลัวประเภทที่แบบว่าเราไปเจอสิ่งที่เราไม่เคยคุ้นเคยไม่เคยรู้จักมันก็เลยไม่มีครับกลับแปลเปลี่ยนเป็นความสงสัยว่าเมื่อไหร่เราจะได้ดู monster เต็มๆสักที ซึ่งส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกแบบนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่า part ของคนนั้นมันค่อนข้างจะทำได้ออกมาน่าเบื่อพอสมควรครับ มันเต็มไปด้วยความไม่เข้ากัน การดีไซน์ตัวละครที่ดูจะแบนเรียบแล้วก็ไม่เข้ากับแนวหนังสักเท่าไหร่ ปูมหลังของตัวละครมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้เรื่องราวน่าสนใจขึ้นเลย ผมขอยกตัวอย่างอย่างหนังซีรีส์ของ Jurassic Park ก็ได้ครับ ตัวละครในเรื่องเนี่ยถ้าไม่เป็นนักวิทยาศาสตร์ ก็เป็นเนิร์ดสัตว์ดึกดำบรรพ์หรือว่าจะเป็นคนฝึกสัตว์อะไรทำนองนั้น อย่างคริสแพทที่เป็นคนฝึกสัตว์ใช่ไหมล่ะครับ ทีนี้พอเวลามีปัญหาต้องเผชิญหน้ากับพวกไดโนเสาร์ พวกเขาก็จะสามารถใช้ทักษะหรือว่าคิดหาวิธีมาตอบโต้ โดยที่ผู้ชมเนี่ยก็จะรู้สึกไปด้วยว่า เฮ้ย ก็เจ๋งดีนะ ใช้ความเชี่ยวชาญในการแก้ปัญหาอะไรแบบนั้น แต่ว่าไลโอไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยครับ ตัวละครไม่ได้ถูกเขียนมาในแนวทางที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง พอเริ่มผิดทุกอย่างมันก็ยากแล้วครับ การแก้ปัญหาการตัดสินใจของตัวละครทุกอย่างมันก็เลยดูเบาๆครับ ทุกอย่างดูง่ายดายไปซะหมด อุปสรรคทุกอย่างดูแก้ไขได้ด้วยวิธีพื้นๆ แถมปมหลักที่วางมาตั้งแต่ต้นเรื่อง พอได้รับการเฉลยแล้วมันก็ไม่เป็นอย่างที่หวังเอาไว้ครับ ถึงขนาดตั้งคำถามว่านี่คือปมของเรื่องนี้แล้วจริงๆเหรอ ปมที่เรารอคอยกันมาทั้งเรื่องมันมีแค่นี้จริงๆใช่ไหม ทำไมมันช่างเบาบางเหลือเกิน ซึ่งโอเคแหละครับ ผมไม่เถียงว่าคนเรานั้นต่างกัน ปมเล็กน้อยในสายตาเราอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ของคนอื่นก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่ามองในมุมมองของหนังครับ ผมขอเห็นต่างในประเด็นนี้ เราไม่ได้ต้องการความสมจริงในตัวพล็อตใดๆเลยครับ เราต้องการความหนักแน่นที่จะทำให้ผู้ชมอินและก็เชื่อไปกับเรื่องราวต่างหาก ผมเชื่อว่าเรื่องราวที่คุณเล่าเนี่ย ต่อให้มันเวอร์ขนาดไหน ต่อให้มันแปลกขนาดไหน แต่ถ้าเกิดว่ามันมีความหนักแน่นแล้วก็เล่าอย่างถูกวิธีจริงๆ ไม่ว่าเรื่องราวใดๆ ก็สนุกได้ครับ อีกนิดนึงที่ต้องเพิ่มครับ ถึงแม้ว่าตัวละครหลักค่อนข้างจะจืด แต่บรรดาเหล่าตัวประกอบต่างๆเนี่ยก็คือสีสันของเรื่องครับ ทุกตัวมีความหลุดๆ บ้าๆบอๆ แบบที่ตำรวจเจอหน้าแล้วเนี่ยต้องจับตรวจอะไรประมาณนั้น มีแต่แนวนี้จริงๆ จนชวนสงสัยว่าคนแถวทุ่งตะวันแยงเนี่ยมันยังไงกันแน่ ดูแล้วก็ขำแปลกๆเหมือนกันครับ บ่นมาซะยืดยาว ก็ใช่ว่าจะไม่มีจุดไหนเลยที่ผมไม่ชอบในไลโอนะครับ ต้องบอกว่าเจ้าแย้ยักษ์นี่แหละที่เป็นไฮไลท์ของเรื่องนี้จริงๆ ผมชอบทั้งดีไซน์วิธีการเคลื่อนไหว รู้สึกว่ามันเป็น monster ที่มีการดีไซน์ออกมาได้ดีมากทีเดียวครับ แล้วก็ไอการที่มันสามารถบินได้ก็ทำให้รู้สึกว่ามันน่าอันตรายขึ้นโขเลยครับ ผมไม่คิดจริงๆว่าแย้เนี่ยมันจะเท่ได้ขนาดนี้ ต้องชื่นชมสำหรับคนที่ดีไซน์มันออกมาครับ เชื่อว่าถ้าเกิดว่าองค์ประกอบอื่นๆของมันเข้าที่เข้าทางมากกว่านี้ มันสามารถไปในระดับสากลได้ไม่ยากเลย เรียกว่ามีเอกลักษณ์มากจริงๆครับ ประเด็นสำคัญอย่างเรื่อง CG ล่ะ มันเป็นยังไงบ้าง อันนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นที่ต้องแยกกันชัดเจนนะครับ ตัวของแย้เนี่ยทำออกมาได้ดี มีรายละเอียดก็จริงครับ แต่ว่ามันก็ดูดีในเฉพาะที่มันเป็นฉากออกแบบตัวเดียวครับ ประมาณว่ามายืนเท่ๆกำลังจะทำอะไรสักอย่าง แบบนี้ดูดีมากๆครับ แต่ปัญหาจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมันต้องเคลื่อนไหวครับ เช่นฉากไล่ล่าที่ต้องการทำลายสิ่งของทำร้ายคน ตรงส่วนนี้เนี่ย CG ดูเหมือนจะยังไม่ค่อยเนียนตาสักเท่าไหร่ เอฟเฟกต์สภาพแวดล้อมต่างๆเองก็ขาดรายละเอียดเช่นเดียวกันครับ โอเคแหละครับ มันอาจจะดีมากเมื่อเทียบกับหนังไทยเรื่องอื่นๆ แต่ในเมื่อนี่คือจุดขายของหนัง ผมก็เลยขอยกเทียบกับมาตรฐานสากลแล้วกันครับ สรุปครับไลโอนั้นมีทั้งความทะเยอทะยานและงาน production ที่ดี แต่มันก็ยังไม่ใช่หนัง monster ที่mheemovieรอคอยครับ แนวทางต่างๆของหนังนั้นยังคงดูสับสน ขาดความลึกซึ้ง และก็ดูผิดที่ผิดทางไปซะหมดครับ 5 เต็ม 10 จากmheemovie แน่นอนครับนี่คือคะแนนของตัวผมเองเท่านั้น หนังนั้นอาจจะมีเป้าหมายที่ทำให้ดูง่ายๆ ตรงไปตรงมาแบบไม่ต้องคิดอะไร ตัวผมเองอาจจะไม่ใช่เป้าหมายหลักของหนัง ผมคิดว่าถ้าตัวผมได้ดูเจ้าไลโอในสมัยเด็ก ผมก็น่าจะชอบหนังเรื่องนี้ครับ ตัวแย้ยักษ์เนี่ยมันตื่นตาจริงๆ บทก็เข้าใจง่าย มีข้อคิดเล็กๆน้อยๆให้ตามติด อย่าให้คะแนนเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกทุกอย่างเลยครับสำหรับใครที่อยากพาครอบครัวไปดูหนังสนุกๆในช่วงวันหยุดยาวไลโอก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมเลยทีเดียว ผมแนะนำแล้วกันครับ แต่ว่าก็เช่นเคยนะครับ10ปากว่าเนี่ยไม่เท่ากับตาเห็นแน่นอน ถ้าเกิดว่าคุณอยากดูเรื่องไหนก็ไปดูเลยครับ อย่าให้ใครมาเปลี่ยนความคิดคุณได้ เพราะว่าหนังจะสนุกหรือไม่เนี่ยไม่มีใครรู้ได้นอกจากจะได้ดูด้วยตาของคุณเองครับ แล้วพบกันครับกับไลโอโคตรแย้ยักษ์ฉายแล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ